สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้นะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ แต่ก็ยังไม่ confirm เนาะนะฮะ เป็นแค่เป็นสัญญาณขยับ นะฮะ ในระยะใกล้บอกว่านะครับ โอกาสจะขึ้นนั้นเหลือเปอร์เซ็นต์การขึ้นไม่เยอะนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะค่อนข้างจะพักตัวก่อนนะครับนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะ แต่ตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับนะฮะ ก็เป็นแค่ทำได้แค่หลุมเท่านั้น ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นต่อนะครับ แต่ก็ มีโอกาส นะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็แรงซื้อนะฮะ ก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและก็ยังคงที่อยู่ ส่วนแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง นะครับ แบบนี้นะฮะ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์บอกไว้ตรงนี้นะครับ บอกว่านะฮะ มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวยาวๆไปนะครับ ดังนั้นเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะใน time frame ที่ daily ว่านะครับนะฮะ มีโอกาสจะพักตัวก่อนแล้วเดินทางต่อนะครับ มีโอกาสที่จะเดินทางต่อค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะ หรือว่าอาจจะขึ้นได้อีก สักพักหนึ่งหรือว่าบริเวณนี้นะครับนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะฮะ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สิบ แท่งก็ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน จุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์ไปตรงนี้ นะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่าจะอยู่บริเวณนี้ก่อนจนกว่าจะ confirm ว่าจะเป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนผลปรากฏว่าก็อยู่แป๊บนึงนะฮะ อยู่สักแท่งสองแท่งแล้วก็ไหลขึ้นต่อ นะครับ แบบนี้ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่ายังจะขอพักตัวบริเวณนี้ก่อนอีกสักพักนึงนะฮะ พักตัวนิดนึงนะครับนะฮะ รอก่อนนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับ ตามรอบสัญญาณที่เกิดนะฮะ ตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะ อยู่ในโซนที่แข็งแรงนะครับ แล้วเหมือนจะเข้ามาอยู่ในโซนก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะ ก็มีการ แบ่งปิด position ของฝั่ง buy บ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะนะฮะ ที่เรียกว่านะครับ demand effective expansion วิ่งมาหมื่นจุดนี่ใครไม่อยากปิดก็คงไม่ใช่แล้วนะครับนะฮะ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอยู่ดังนั้นเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับมีโอกาสจะพักตัวลงมาในระยะใกล้ก่อนนะครับแล้วถึงจะเดินทางต่อ นะฮะแบบนี้ส่วนหนึ่งชั่วโมงนะครับแบบนี้นะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วสามสิบหกแท่งก็ประมาณ เก้าพัน กว่าจุดนะฮะ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับบอกว่าจะขอพักตัวหน่อยนึงก่อนนะครับมีโอกาสพักตัวก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อผลปรากฏว่านะครับก็เดินทางต่อจริงๆนะเมื่อวานเหมือนจะวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับว่า Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ก็ทำ higher high ตามระบบไปนะครับส่วนตอนนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับกำลังเข้าสู่เบรกย่อเนาะนะฮะเบรกย่อนะครับเหลือเปอร์เซ็นต์การลงอีกไม่เยอะแล้วนะครับในคือการเบรกย่อก็ต้องดูว่าเขาจะทำซูเปอร์ไว้ข้างล่างหรือเปล่าถ้าเขาทำซูเปอร์ไว้ข้างล่างตามระบบของเรานะครับเราก็จะเรียกว่าเบรกไม่อยู่เนาะเบรกไม่อยู่ก็จะเป็นการจบรอบสัญญาณนะครับตรงนี้ใครมีไม้หนึ่งนะฮะ เอส แอล ของเราก็จะอยู่บริเวณนี้ นะฮะแบบนี้นะฮะถึงจุด ที พี ไปแล้วนะครับแล้วก็เหลือจุดแค่วาง เอส แอล เฉยๆนะฮะยังจำกันได้นะครับ ไม้ที่หนึ่งนะส่วนไม้อื่นก็ยังนั่งมองไปอยู่เนาะนะฮะนั่งมองไปเรื่อยๆนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนตามรอบสัญญาณที่เกิดนะครับตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับระยะกลางเริ่มแล้วนะครับเริ่มมีการพักตัวของระยะกลางเราก็มาดูว่าการเบรกครั้งนี้นะฮะมีมันจะจะจะยาวแค่ไหนในการพักตัวหรือที่เรียกว่าเบรกย่อนะครับถ้าเขายังมีการพักตัวเล็กๆก็จะเป็นแค่เบรกย่อลงมาแล้วก็เดินทางต่อแบบนี้นะครับ ส่วนเช้านี้นะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งรุนแรงนะฮะและก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงแรงซื้อแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงก็หมายความว่านะครับเช้านี้มีการปิด position ของนักลงทุนบางส่วนนะครับยังไม่มีการเปิด position ใหม่ทำให้ปริมาณ volume ยังไม่เพิ่มขึ้นนะฮะแบบนี้ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดวันนี้วันสองวันนี้กราฟยากเพราะว่าเกิด Action Market ที่กระทบค่อนข้างจะรุนแรงนะครับอย่างวันนี้ก็คงจะไม่ไปไหนแต่สิ่งที่คาดการไว้ในวันพรุ่งนี้นะครับ Action Market กระทบค่อนข้างจะ รุนแรงนะครับตัวเลขค่อนข้างจะกระโดดไกลนิดนึงนะครับระวังไว้ให้ดีหรือว่าวางแผนการเทรดไว้ให้ดีนะครับใจเย็นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ